สวัสดีนะครับ อันนี้นะ ก็ได้เวลาแกะเทปกาวออกแล้วนะครับ ที่กราฟไปวันนั้นนะครับ ไม่ต้องถามนะครับ ว่าทำไมเหลือแค่นี้นะครับ <laughs> เพราะว่าบอกแล้วนะครับ เป็นมือกราฟร้อยศพนะครับ ก็มีพลาดบ้างนะครับ บางทีตอมันไม่ส่งหรือมันโดนฝนนะครับ แล้วก็มันก็อาจจะเน่าไปได้นะครับ แต่ก็รอดมาสองต้นนะครับ ก็คือเจ้านี่นะ ยิม ลูกผสม กับ แอล บี นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ติดแล้วสองต้น ต้นที่คิดว่าจะไม่ติดนะ ติดนะครับ ต้นที่คิดว่าติดนะครับ ไม่ติด
ต้นที่ไม่ติดมันไม่รักดี
แต่ก็ติดต้นที่สวยนะครับ ต้นที่ไม่สวยไม่ติด ช่างมันเนาะ ไปเถอะทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ <laughs> อย่าคิดมากนะครับ กราฟไม้ไม่ติด ค่อยหาใหม่มาก็ได้
ถามว่าอายไหม กราฟไม่ติดอุตส่าห์ทำคลิปสอน ไม่อายอ่ะ
อืม
<laughs> ก็มันไม่ติดอ่ะ จะให้ทำยังไงอ่ะ
เนาะเนาะเนาะ ติดแล้วนะครับ นี่แน่นนะ สีสวยนะครับต้นนี้ อืม เห็นไหม ทีนี้ก็รอหน่อนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแหละ เขาถึงจะโผล่ออกมานะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ชอบมากเลยนะต้นนี้ สีออกแบบตุ่นๆนะครับ ที่ป๊อกเคยบอกไว้ <coughs>
ใครๆก็กราฟไม้ไม่ติดกันทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม ใช่ไหม ตอบสิ ใช่ไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ ก็มีแพลนเยอะมาก ก็บางทีโดนฝนก็ไม่ได้มีใครเฝ้าให้นะ รับสมัครคนเฝ้าสวนนะครับ <laughs> ติดแล้วนะครับ เรียบร้อย
ที่เรากราฟไม่ติดเราไม่ผิดนะ เพราะว่าฝนตกในวันที่เรากลับบ้านสวน
อืม ต่อไปนะครับก็จะเป็นเฮอร์นันเดสนะครับ ที่กราฟไปวันนั้นนะ อันนี้ก็เฮอร์นันเดส แกะให้ดู ฟึบ ที่เห็นว่ารีบๆนี้คือ <laughs> เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับ แล้วก็จะไปไหนไกลๆนะครับ <laughs> ไม่บอกว่าไปไหน มีความบ้านะครับ เฮอร์นันเดสนะครับ เฮอร์นันเดสก็ติด อันนี้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็รอยอดเดินแล้วก็รอหน่อ เฮอร์นันเดส อันนี้ทำไปจำนวนหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวรอเขาติดดีๆนะครับ มีคนสั่งไว้ สองสาม ต้นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวรอมันมันติดดีกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวส่งให้นะครับ นี่เฮอร์นันเดส อันนี้ก็ เอ่ คามิเน่คลิปที่เพิ่งกราฟไปเนาะคลิปที่ผ่านมา แต่ว่า มี มีตัวขนนกนะครับที่กราฟไว้อีกสองต้นนะครับ นี่ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ ว่า ติดไหม วันนั้นกราฟไปสองต้น ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะไม่ไม่ว่างแกะ แต่ติดเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เสียงรถดังมาก มีทุกคลิปเสียงรถคลิปไหนไม่มีเสียงรถนี่ปลอมนะครับ มือไปโดนอ่ะไม่รู้ร่วงหรือเปล่า <laughs> อันนี้ขนล่มด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คแป๊บ ติดละ มันอยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวรอมันยึดแน่นกว่านี้นิดนึงถ้าไม่แน่นรากมันก็จะออกมานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ถ้ารากมันออกมาเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าถ้ารากมันออกมารีกราฟได้ไหมนะ ต้นนี้สูง คลิปนี้ดูรีบมากเลยนะครับ เอ้าหลุด <laughs> ใครบอกป๊อกเป็นคนเรียบร้อยเห็นไหม โคตรหยาบอะ อ๋อไอตัวนี้กราฟตูด เป็นตูดของต้นนี้นะครับ นี่ นี่นะครับส่วนโคนมัน ส่วนโคนของมันนะครับเห็นไหม มันจะโบเข้าไปข้างในเลยนะครับ
โอ้โบขนาดนี้ผ่านศึกมาเยอะสินะ
กราฟโคน
มีความรู้สึกเหมือนคนบ้าแบบนั่งคุยกับต้นไม้อะ <laughs> มีใครเป็นบ้างอะ
โอเค
แบบว่าตื่นมาแล้วก็ ไม่ชมก็ด่ามีสองอย่างนั่งด่าต้นไม้ไปวันๆอะ <laughs> คลิปนี้แค่นี้เนาะบ๊ายบาย